สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ทุกคนก็อยู่ในงาน Isuzu ยอดนักขับมือทองนะคะ รอบชิงชนะเลิศค่ะ ไปดูกันดีกว่าค่ะว่าไฮไลท์รอบพิธีเปิดของเราจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ท่านประธานคะรถที่ใช้ในการแข่งขันในวันนี้ก็คือ Isuzu Euro 5 Max นะคะ เป็น King of Truck รุ่นใหม่ล่าสุด อยากทราบว่ามีจุดเด่นอะไรบ้างคะสำหรับ Isuzu รุ่นใหม่นะคะรถบรรทุกรุ่นใหม่ล่าสุดของเรา Isuzu King of Truck Euro 5 Max เป็นรถที่ผ่านมาตรฐานไอเสียระดับ Euro 5 โดยไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสีย เช่น AdBlue ทำให้มีอากาศสะอาดขึ้น แล้วก็ยังคงสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมเต็มที่ทั้งด้านพลังจัดและประหยัดน้ำมันสุดนะคะทำให้ลูกค้าไม่ต้องเสียเงินเพิ่มขึ้น ตรงตามแนวคิด Isuzu Life Cycle Solution ที่ช่วยให้ผู้ประกอบการลดต้นทุน และเพิ่มกำไรในระหว่างอายุการใช้งานของรถด้วยค่ะ
ก็กิจกรรมนี้สำหรับผมเองนะเป็นกิจกรรมที่ ดีที่สุดของในวงการ ผู้ประกอบการรถบรรทุกนะครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมที่เราสามารถเอาพนักงานขับรถของเรามาทดสอบทักษะและก็พัฒนาฝีมือเพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยและรับผิดชอบต่อสังคมครับผม